อันนี้สายเบรก เบรกพญานาคไปไหนนี่ โอ้ อันควัน อันนี้น่าจะเป็นสุรินทร์ ทีมงานสุรินทร์ครับนี่ โอ้ อันนี้อะไรนี่ โอ้กัดกล้วย ตะตะตะแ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 ตะ โอเคพี่โอเคโอ้ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย มาแล้ว โอ้อันนี้สายบรรทุก สายเบรกครับนี่ ไว้ดำไปไหนดำ กลับมาชมคลิปต่อครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ อ๋อ ก็ยังอยู่กับไอ้รถหกล้อวิ่งกันโอ้วิ่งกันปั่นป่วนเลยทีนี้ ทั้งวันเลยน้องวันนี้ โอ้โห วิ่งกันวุ่นเลย ไอ้เขียว <laughs> ไอ้เขียว แล้วกังฟูนหายไปไหนวันนี้ โอ้ สายบรรทุก โอ้ วิ่งกันว่อนเลยพี่น้องนะ โอ้ ลั่นอีกแย่ มานี่ทำไมไม่เห็นลั่นเหรอ เอาแล้วก็เอา เมกา อันนี้ ฮิโน่ ฮิโน่ซีรีส์เจ็ด อันนี้ก็ซีรีส์เงิน อันนี้ก็ฮีโน่ โอ้ สวยงาม โอ้นี่สายน้ำมันมาแล้วครับพี่น้อง ทานพุ่งเลยครับพี่น้อง โว้ มีหลายรูปแบบครับพี่น้อง โอ้ นี่ว่า โอ้ยให้ รุ่น รุ่นอะไรวะ มิซู เป็นรุ่นของมิซูนั่นเอง โอ้ยเขียว M เอ็ม จี โอ้ เอออย่างสวยพี่น้อง นี่มาดูเจ้านี้ครับ โอ้มีอะไรสวยเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้น่าจะลั่นว่ะ อันนี้ไม่ลั่นหรอกนี่ โอ้ โอ้ โมก๋วยเตี๋ยว <laughs> โอ้ยคือใหญ่แท้ ป้าดพี่น้อง ใหญ่มากเลย เอาดูเจ้านี้กันต่อ อิซู เมกา โอ้ลั่น ลั่นแบบกุเตอร์เล็บเลยนะครับ โอ้ เจ้าโจท เต็มระบบเลยครับน้อง ชูโชค โอ้ ส่วนทางนี้ก็เป็นรุ่นเก่า เออ เห็นอย่างเงี้ยก็เตรียมกันนะนี่